กดครับกดแล้วนะครับโอ้โหมาแล้วครับ หลุมนี้มีแต่ไซโลนะครับหลุมนี้ <laughs> มีไซโลไซสองทั้งนั้นเลยครับหลุมนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเจอกับผมอีกนะครับหนุ่มมักเลาะนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับพาทุกท่านมาตกปลากดนะครับเราตกกันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ แต่เมื่อคืนเราไม่ได้ถ่ายทำนะครับมันดูไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนเช้าให้ดูนะครับว่าจะมีผลงานให้นานๆได้รับชมกันหรือเปล่านะครับไปชมกันเลย เดี๋ยวเรามาดูหมายนี้กันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็เราตกปลากันมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับเราจะมาถ่ายกันตอนเช้านะครับว่ากลางคืน ถ่ายแล้วดูไม่ค่อยรู้เรื่องครับ โดนแล้วครับฝั่งนู้นนะครับ มายูนครับโดนของนะครับฝั่งนู้น กล้องมองเห็นไหมครับ นู่นนะครับ นี่ครับโอ้โห น่าจะมีของใหญ่ครับตัวนี้ไซส์ใหญ่แน่นอนครับ ดูนะครับโอ้ใหญ่มากนะครับฝั่งนู้น ไซส์นี้น่าจะมี2 โลนะครับ ฝั่งนู้น ใหญ่จริงๆครับ ต้องใช้ gripper นะครับ ยกแล้ว เดี๋ยวหลุดครับ โชว์กล้องเลยครับผม ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ ใหญ่ครับใหญ่ ฝั่งนู้นดึงอยู่นะครับ วัดว่าวนะครับ แต่ผมยังเงียบอยู่เลยนะครับ ไม่รู้มีตัวหรือเปล่าครับฝั่งนี้ หรือว่าปลาขึ้นฝั่งนู้นก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเอาตรงนี้กัน โอ้โห กระสูบ <laughs> โอ้โหโดนอีกนะครับฝั่งนู้น ดูนะครับ โอ้ตัวนี้ไซโลอีกแล้วครับผม แจ่มไปเลยครับ ผมโดนทิ้งห่างครับตอนนี้ 2-0 ทำไมไม่ดึงผมบ้างเลยครับ
สงสัยไม่พอใจเรา หาไม่ตอบเลยมันเล่นเอาปลากูไป ปลาไปเรียกเบ็ดกูเลย
กดครับกดเลยนะครับโอ้โหมาแล้วครับ ไดโนเสาร์หรือเปล่าครับ โอ้โห ไดโนเสาร์นะครับตัวนี้ ดูนะครับ โอ้โหตัวนี้มีโลครึ่งครับตัวนี้ ดู ท่านผู้ชมดูครับ ใหญ่มากครับตัวนี้มีโลครึ่งแน่นอนครับตัวนี้ เนี่ยนะครับ กดไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาตามต่อกันครับว่าจะมีกี่ตัวครับวันนี้เช้านี้ ตอนนี้เราก็ ตีตื้นขึ้นมาครับ2-1ครับ หลังจากที่โดนนำไปก่อน 2-0
เรียนเชิญนะครับท่านลูกค้าทั้งหลายนะครับ ต่อมาได้เลยนะครับ
เอาอีกแล้วนะครับฝั่งนู้นโอ้ยโดนอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ดูนะครับ มันกันใหญ่เลยครับวันนี้ โอ้โห น่าจะมีโลครึ่งอีกครับตัวนี้ครับ หลุมนี้มีแต่ไซโลนะครับหลุมนี้ <laughs> มีไซโลไซสองทั้งนั้นเลยครับหลุมนี้ ผมก็ดึงเหมือนกันนะครับ <laughs> ผมก็ดึงนะครับ นี่นะครับ แต่เมื่อไม่เห็นช็อตตอน ดึงคันโค้งลงนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมซูมไปพอดี นี่นะครับโอ้ไซส์นี้ก็มีครึ่งโลอยู่ครับไซส์นี้ สนุกครับวันนี้ ยังไงก็ฝากนะกดติดตามช่อง หนุ่มมักเลาะให้ด้วยนะครับมีตกปลาหลากหลายครับ ทั้งตกหน้าดินตกปลากด ตกได้หมดครับ มีคลิปให้ชมกันเรื่อยๆแน่นอนครับ แนะนำนะครับตกปลากด อย่าพยายามมาตกเด็ดขาดนะครับเพราะตกแล้วจะเข้าเส้นนะครับ จะติดงอมแงมนะครับเหมือนผมเนี่ยแหละครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยชอบตกปลากดเท่าไหร่ครับแต่พอได้ตกเนี่ยงอมแงมเลย เรามาดูกันครับย้อนกันนะครับ ดูครับฝั่งนู้นเตรียมท่าจะวัดอีกแล้วนะครับ ฝั่งนู้นกดไป3แล้วนะครับผม2ครับ มาแล้วครับ1แต้มตัวนี้ แต่นี้คงต้องปล่อยครับเล็กเกิน เอาไว้ตกกันนานๆครับ ไป
แรง โรตารี่60แรง
ปลาอะไรครับมาดูกันครับ ปลากดมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ปลากดน้อยครับ แต่ว่าติดไม้มาด้วยครับ
ได้เวลา
เดี๋ยวเรามาชมกันอีกหมายนะครับ ก็หมายนี้น่าจะเป็นหมายสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ เช้ามากนะครับ8 โมงแล้วครับ ก็ได้เวลาที่จะกลับบ้านแล้วครับ ก็มารับชมนะครับหมายสุดท้ายจะเป็นยังไงครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับวันนี้ ตึงแล้วนะครับ มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ปลากดนะครับ ก็ไซส์ประมาณ4ตัวโลครับตัวนี้ เล็กหน่อยครับ โอ้โห หลุดนะครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ครับ มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ปลากดเหลืองนะครับ ไซส์ประมาณ3ตัวโลครับตัวนี้